สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากิน
ยุ่
กุ้งเผานะครับ
ง
ไปซื้อมาแบบเป็นๆเลยอะ
มันเรียกว่าเป็นๆเลยดีกว่า มันไม่ใช่แบบสดนะคะ
<laughs> เป็นๆก็สดนั่นแหละ
คือเอ้ยมันไม่ใช่แบบ <laughs> เออก็สดนะ มันไม่ใช่แบบ
<laughs> เป็นๆเลยอะ
อืม
ดิ้นๆเลย
เรามีคลิปพาไปดูด้วย
ใช่
ใน TikTok คือหลักฐานว่าเป็นจริงๆค่ะ
แล้วตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มาก อยากกินแล้ว
ใช่ เผาแบบ กุ้งเผาแบบกุ้งเผาแบบ อะไรนะ
อะไร
กุ้งเผาอยุธยา <laughs> อ้าวก็ขึ้นชื่อเขาไง
อะไร อะไรของเขาอีกแล้วอ่ะ
พิษอะไรเนี่ยตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่จริงๆนะคะ โอ้
เท่าหน้า
ตัวเท่าหน้าใช่ไหม กินเถอะ เอาอีกแล้วอ่ะ
แค่แกะกุ้งไม่เป็นบ้าง
หนู
รับรับ อะไรอาสา
ใครใครอาสาคะหืม
เนี่ยแกะ
อืม
สอนเลยเนี่ยเราแกะขึ้นมาเลย
มันเยิ้มๆเลยค่ะ
ดูดิเสียงแกะอืมโอ้มันกระจาย
อุ้ยแบบ
โอ้
คือจริงๆนะ คือแบบตอนไปซื้อคือดิ้นอยู่เลย
ดูดิ อืมมัน
โอ้ยดูมัน มันร่วงแล้วพี่
เสียดาย
กินเลย
กินกับแตง
อือหือ จะบอกว่า นอกจากทุเรียนก็กุ้งนี่แหละค่ะ
ชอบแบบแนวแพงๆเนี่ย
เออ จิ้มน้ำจิ้มเลย
เด้งๆเลย
นี่ยกน้ำจิ้มไป น้ำจิ้มแบบแดงๆนี่
อืม
อร่อยไหมคะ
มันเด้งมาก
อุ้ยก็กุ้งสดอ่ะ กุ้งเป็นๆเลย
อืม
ไม่เด้งก็ไม่รู้จะยังไงละ
อร่อยอ่ะ
อืม
ดิ มันอยู่ที่หัว มัน
คืออะไรจะฟินขนาดนี้อ่ะ
แบบเผาแบบเผาถ่านเลยหอม
อืม เรานี่ชอบกินอะไรแบบแสบซวงอ่ะ
หอมเสร็จหรอ
<laughs>
พูดไปเรื่อยนะ
อืม ก็มันอร่อยอ่ะ
เราไม่พูดไปเรื่อยอ่ะ อืมมาละ
อืม เป็นไงขมไหมคะ
ขมนิดหน่อย
แต่ก็กินได้ใช่ไหม
กินได้
ครั้งแรกนะคะที่กินมะละ
อืมเห็นเขากินน่าอร่อย
อืม
ชอบผักทุกอย่าง แต่ไม่ชอบผักที่ขม
แปลกเนาะ
ไม่แปลก
อ๋อ
ก็ไม่ชอบ
ถ้าถ้าจะมีการเลอะเทอะเกิดขึ้นนี่ก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะ
ตัว
คือฟินมาก
โอ้โหมีใครบ้างที่แกะกุ้งไม่เลย ในโลกนี้
โอ้ย แกะกุ้งไม่เป็นนี่คือน่าเสียดายมากเลยนะคะ
อ้าวก็ไป
หาหาคนแกะ
หา หาคน สบายจะตาย
แอบซ่อนตัวเล็กไว้ข้างล่างเลย
ไม่กินตัวใหญ่
อืม คือฟินจริงๆค่ะ
กินเดี๋ยว ทำคลิปทีไรไม่กินข้าวสักที
อืม
ดูดิ ดูดิ
คือวันหนึ่งตื่นมาคือ
ซีฟู้ดแดงๆ
อืมวันหนึ่งตื่นมาคือทำถ้าจะทำคลิปแบบนี้นะคะคือไม่กินข้าวเลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ไม่กิน โอ้โห มันต้องแบบนี้ อืม ทำไมความฟินต้องบังเกิด
อืม
อืม
ผักสลัด
อืม โอ้ ฟินมากๆค่ะ
น้ำอะ เอาโค้งมาตัดเนี่ย
มันคือของเข้ากันพี่
ใช่ ดูดิ
อู้ นี่โลนึงนะคะ เยอะเยอะมากนะ
โอ้เขากินกัน สามสี่คนได้
อืมแต่เราไม่หวาน
เผาตามร้านเนี่ยโอ้ แพงนะ
แพงสิคะแล้วมันเป็นอะ
ซื้อมาแบบซื้อมาทำเองอะคุ้มกว่า เหนื่อยนิดหน่อยแต่อร่อย
อืมดูดิ
ประหยัดเลย
อืม คือมันบนหัวมันอะแบบเยิ้มๆเลยค่ะ
จิ้ม
โอ้โห
มันไปกิน แบบ เอามันไปใส่ข้าวสวยนะจะบอกว่า
โอ
อืม้
จริงๆค่ะมันกุ้งกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือเข้ากันมาก
แบบนี้
นี่ เหมือนเดิมนะคะใบตองขโมยเข้ามาอีกแล้วค่ะเจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็ต้องขโมย
ก็คงไม่ว่า ไม่ต้อง
จับถ้าจะจับแค่ใบตองนะเนาะเราก็ให้เงินเขา
เขาเห็นอยู่
อืม อืม
อืม
หืม ทำอะไร
ติดนิสัยเดียว
ชอบเลียเหรอ
อืม
อืม เหมือนเดิมค่ะ ช่องเราสนับสนุนให้กินผัก <laughs> คือผักหมดก่อนตลอดอ่ะ
แต่กินผักแบบนี้ ก็อ้วนนะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ดูดิกินผักกับอะไรไม่รู้ตั้งเยอะ
ไม่ได้กินข้าวทำไมอ้วนคะ
ดูไข่มัน
ฟินอ่ะ
ฟินไม่ได้กินมาเป็นเดือนแล้ว
อืม อืม
ใส่กับผักสลัด กุ้งใส่กับผักสลัด
โห
รสซีดอะน้ำจิ้มนะ
อืม
บางคนแบบแกะหัวทิ้งอะ นี่อะ the best
อืม อืม จะบอกว่าอร่อยที่สุดก็หัวกุ้งเนี่ยแหละค่ะ
ไม่กินอ่ะ
กินอะไร
มาละ
หนูกลัว
ในคลิปยังเห็นกินอยู่เลย
กินไหนมีคนแกล้งหนูต่างหากอ่ะ ไม่เอา
มันทำให้กินกุ้งอร่อยขึ้น นะลองดูหวาน
no no no
<laughs> ไม่ได้ใหญ่แค่หัวนะแม่ใหญ่
ใหญ่ทั้งตัว
ทั้งตัว เป็นไม่เป็นไปดูใน TikTok ได้ กุ้งเป็นไม่เป็น
จะบอกว่าเราไม่ได้โกหกแน่นอนค่ะเป็นจริงๆ
ดิ้นดิ้นเลยละ
อุ้ยดูมันสิ ต้องน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ คือเด็ด อืม อืม ฟิน อืม
อืมจบแล้ว
ใครหิวหากินได้นะคะ ไม่งั้นเราก็กินเผื่อแล้วเรียบร้อยค่ะ
มาหาตัวให้เจอแล้วก็มากินได้ครับ
หาตัวให้เจอนะคะ ถ้าอยากกิน จะบอกว่าเป็นคนที่แบบหาตัวยากมาก
อะไรนะ <coughs> อัศวินนะ
อัศวินรัตติกาลเหรอ
อืม
ตื่นเช้ามาทำคลิปนอนค่ะ แล้วก็นอน ตอนเย็นทำงาน ตอนเย็นคือแบบ
ปั่นงานอะ
อืมปั่นงาน
จนถึงแบบ ตีสี่ตีห้าบางวันอะ
อืม
บางวันเก้าโมงอะ ค่อยนอน
กลางคืนนี่เวลาทำงานนะคะ ใครเป็นเหมือนพวกเราบ้างคะทำงานตอนกลางคืนแล้วแบบหัวมันแล่นอะ
กลางวันมันร้อน
อืม
แล้วแบบเสียงดังเลย
อืม ก็ธรรมชาติอะเนาะ
อืมเพราะว่าเขาไม่ได้
อืม
เราก็ไม่เราก็เสียงดังเหมือนกันนะครับ เขาก็น่าจะรำคาญครับ
เนี่ย
รำคาญ อ่ารำคาญแต่ตัวเล็กๆที่อยู่ข้างบ้านเนี่ย
บอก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 ทั้งวันอะ คือนางรู้เวลาด้วยนะคะ ตอนไม่ทำคลิปไม่เห่าค่ะ
อืม
พอทำคลิปปุ๊บ เอา เอาแหละ ฟินอะ
เป็นมาก
คือน้ำจิ้มก็คือเด็ดจริงๆนะคะ จะหมดละ จะมีใครหิวด้วยไหมนะ โอ้น้ำจิ้มก็จะหมด หิวด้วยก็ช่วยไม่ได้ต้องตามหาตัวเราให้เจอค่ะ เป็นบุคคลที่หายากมากหาตัวยากมาก
ตัวใหญ่บ้างดิ
อืม อืม ทำดีนี่ต้องการอะไรคะหืม
ก็ทำ <coughs> ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อ๋อ เผ็ดแต่อร่อยเนาะมันแบบมันเข้ากับกุ้งอ่ะ อู้ น้ำกระชูด
เนื้อมันเด้งอ่ะมันสด
มัน
ใครกินเคยกินสดๆก็จะรู้ว่า สดกับไม่สดมันมันมันต่างกันยังไง
อืม อู้
สดมันจะเด้งเลยชื่อปากเหรอเดี๋ยวลองนะเด้ง
มันสู้ฟันอะ
อืมไม่สดมันก็จะมันเละๆนิดนึงยุ่ย
ดู นี่คือกินแล้วแบบติดใจเลยค่ะร้านนี้คือมันสดจริงๆอะมันเป็นๆเลยอะ อืม มันหวานอ่ะพี่ จะเอาให้หมดเลยไหมเนี่ย
ๆไม่รู้อ่ะ <laughs>
แต่ หยุดไม่ได้อ่ะ อืม อะไรจะฟินขนาดนี้ ไม่กลิ่นไม่ไหม้ของเปลือกมันนิดๆเนาะ
อืม
แล้วก็กลิ่นถ่าน อือหือ
ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันบ้าง เวลากินร้อนๆอ่ะ มันมันดูยุ่ยๆไม่รู้ยังไงไม่รู้อะตอนตอนเผาร้อนๆต้องรอให้มันแบบ
มันให้มันสุกสักนิดนึงเนาะ
อุ่นๆนิดนึงเออมันจะอุ่นไปในตัวมัน ใครใครรู้สึกเหมือนกันบ้างหรือว่าคิดไปเอง
อืม
กินแบบแบบอุ่นๆดีกว่า
อืม
กินแบบร้อนๆแบบออกจากเตาเลย ให้มันโหมอ่ะ ไฟมันความร้อนมันโหมในตัวมัน ทำให้เนื้อมันแบบอร่อย เวลาจริงยึกยิกยิกยิก ฮะ ขา
ขอชาดิ <laughs>
ก็อิ่ม
ไม่อะ สู้ตายค่ะ
บอกให้เปลี่ยนเสียงร้องไหม
โอ้ยฟินอะ เริ่มเผ็ดแล้ว
มันมันติด ยิ่งเผ็ดยิ่งสู้
โอ้โห ถ้าเผ็ดไม่สู้นี่คือไม่อร่อย ถ้าหยุดนี่มันจะเผ็ดกว่าเดิมนะ ผักหมดอีกแล้วอ่ะ
ใครอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับใน YouTube อะ
อืม
คอมเมนต์ได้เลย
อันนี้มีน้องคนนึงบอกให้พวกพี่กินกุ้ง
เออมีใน TikTok
อืม
ถ้าหาได้ก็จะหา <laughs> แต่บางงานมันก็ไม่ไหว
<laughs> อืม
ราคามันก็สูงหรือว่ามันหาไม่ได้ในแบบ มันไม่ใช่ฤดูกาลมันอย่างเงี้ยบางงานมันก็หาไม่ได้ เผ็ดแล้วแหละ
เผ็ดจริงๆค่ะ จะได้มีนอกรอบนะเนี่ย
อืม
อู้ ฟินอะ โลนึงนี่คือพวกเราชิวๆมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบ
โอ้เวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ มีแต่อย่างเดียวแบบกุ้ง
กุ้ง
กองจนเขามอง
บางทีก็อายนะ <laughs> มันเยอะเกินไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
แบบกลัวเขาขาดทุนกุ้งอะค่ะ ว้าน้ำจิ้มคือเด็ดมาก ใครทำเนี่ยอร่อยมากเลยอะ
อืม
ใช่เหรอ
โอ้
อืม
อืม
ใช่เหรอ
พักหมดก่อนอีกเหรอ มันจะมาละ
อืม อืม น้ำจิ้มจะหมดเลย
เห็นปะ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ หนูจะต่อนอกรอบนะเนี่ย ใครอิ่มก็ช่าง ไป ก่อนจะไป
ไปไป
พี่คะบอกพูดพูดหน้าที่
พูดอ๋อเดี๋ยวลืมนิดนึง <laughs> ลืมชื่อช่องตัวเอง
ฟันนี่ นัวไงคะฟันนี่นัว
ครับอย่าลืมติดตามฟันนี่ นัวนะครับกดไลค์ กดเช้า <laughs> กดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่ง นะครับแชร์ด้วยก็ดี
ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับคนที่ติดตามพวกเราประจำนะคะ
<laughs> คนบางคนรอคอยก็ ก็
โอ้ยดีใจมากเลยอะน้องแบบพี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอก็
ดีใจ
ก็จะพยายามทำแบบเรื่อยๆแบบ บางทีมันก็ไม่ว่างบ้างก็ขออภัยด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้
อืม
ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อย